ช่วงที่4 สนับสนุนโดย Hilux Revo นะครับ ทีมของพี่บอลและน้องเรครับ กับบทเพลงที่ชื่อว่าเรารอเขาลืมจากน้องเรครับ เชิญครับ
กองอูกองชอ ซีดเสียว ซึมเศร้าคือให้ แท้เที่ยว จำมักใจเหี่ยวเดียวดาย เรา รอนานแล้วใจแน่แน่วดำเดืม เขา ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยหนอ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อ เฝ้าคอยงอ ด้วยใจเหงา คอยรอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่าย หลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้คำเช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างเดียว เห็นใบไม้แห้งหล่นละแลงอยู่กราวเกลียว ฟ้า ไร้ดาวฉันหนาวใจ เปล่าเปลี่ยว กองฟืนล้อมฟางสีเสียวซึมเศร้าเหมือนเรา แท้เที่ยวรอรักใจเหี่ยวเดียวดาย เรา รอนานนักกันจะหักใจ ห้าม เขา ลื ม ลืมลารักเราต้องนั่ง ใจหายรอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ หลอกให้ หลง รอ
โอ้โหสุดยอด ไปที่คุณเกรซก่อนเลยเป็นยังไงบ้างครับ
เยี่ยมจริงๆค่ะ ชอบจริงๆ สวยงามมากๆ แล้วก็ไม่มีที่ติเลยค่ะ คุณเรทำให้เห็นถึงความสวยงามของ เพลงไทยซึ่งถ่ายทอดออกมาอย่างถูกอักขระ แล้วก็ ไม่มีอะไรที่ผิดเพี้ยน ไปกว่าต้นฉบับเลยค่ะ ความเพราะ เท่ากันเลยค่ะ ชอบมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณเป็กกี้ครับเชิญครับ
สะอาดหมดจด มีความเป็นธรรมชาติ ยิ้มออกมาก็ดูแบบ ไม่ปรุงแต่ง มีความเป็นตัวของตัวเอง น้ำเสียงคือหวานมาก ดีต่อใจนะคะ เพราะเหลือเกินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เชิญพี่บอลครับ
ใสสะอาดมาก ผมบอกเลยว่า ผมชื่นชอบ คือตั้งแต่ผมบอกเลยตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ของคุณเกสเลยนะ
ครับ
ขึ้นมาก็รู้สึกว่า เฮ้ย เจ๋ง ของเป๊ก โอ้ น่าดู แล้วปิดท้ายวันนี้คุณเล รู้สึกว่าวันนี้3โชว์เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า ยังไง คือยังไง เราจะทำยังไงกันดี เพราะมันดีหมดเลยอะ
โอ๊ยโอ๊ย
นะ
โอ๊ยโอ๊ยเลยปวดหัวเลยอ่ะ
บอกได้อย่างเดียวว่า วันนี้คุณ3คนโฮ่เฉียบ
ขอบคุณมากครับพี่บอลครับ
ครับผม
เห็นด้วยอย่างยิ่งสุดยอดมากเลยนั่นถือว่าเจนเวทีจริงๆนะฮะขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของน้องเรหน่อย
ได้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ชื่อเรไรสติภาค่ะชื่อเล่นชื่อเรอายุ 24 ปี ตอนนี้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ซึ่งเรียนจบครูค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังสอบบรรจุไม่ได้ แต่ก็คือยังไงแล้วก็คือจะต้องเป็นข้าราชการให้ได้ค่ะ
อันนี้คือความตั้งใจแต่ทำไมถึงเลือกที่จะมาในรายการจันทร์พันดาว
ความตั้งใจเลยค่ะ ภาระทางบ้านค่ะ
ครับ
ก็คือด้วยความที่ที่บ้านนะคะ ก็คือ พ่อแม่เนี่ยเป็นชาวนานะคะทำไร่ทำนาแล้วด้วยช่วงที่
ครับ
ตัวเรเนี่ยเรียนครูจะเรียน5ปีนะคะก็คือใช้เงินค่อนข้างที่จะมาก
ครับ
คราวนี้ทางบ้านไม่ค่อยมีเงินนะคะก็คือแล้วเราต้องเรียนแล้วในบ้านมีเราเรียนคนเดียวนะคะ แม่ก็เลยบอกว่า ต้องทำให้ดีที่สุดให้ลูกจบการศึกษาให้ได้จึงตัดสินใจนะคะนำก็คือที่นาที่เรามีอยู่ ก็คือจำนำเพื่อที่จะส่งเราเรียน จนเรียนจบ
และสิ่งสำคัญเห็นบอกว่ามีสมาชิกในบ้านมีท่านหนึ่งเป็นเด็กพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นน้องชายสุดท้องด้วยความที่ คุณแม่อายุเยอะแล้วแล้วก็บวกกับที่เชื้อสายทางคุณพ่อก็คือจะมีกรรมพันธุ์ที่มีแบบประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ
น้องก็เลยออกมาก็เลยเป็นเด็กพิเศษค่ะ
ก็แปลว่ายังคงต้องมีค่าใช้จ่ายทุกๆเดือนอยู่
ก็ค่อนข้างที่จะมากอยู่นะคะเพราะว่ามีไปหาหมอบ้างแล้วก็มีแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเลี้ยงกันเองแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะส่งน้องไปเรียนค่ะตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในภายภาคหน้าอีก
ครับ ก็จริงๆก็อยากจะแนะนำเพราะยังไงก็ต้องส่งน้องไปเรียนอยู่ดีครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
community หรือเป็นชมรมสำหรับดูแลเด็กพิเศษโดยเฉพาะจริงๆเขายังสามารถมีพัฒนาการได้นะครับหากไม่มีพัฒนาการเลยเนี่ยภาวะการอยู่ของเขาจะอายุจะสั้นลงเพราะฉะนั้นให้เขามีภาวะแบบให้ทำกิจกรรมอยู่เสมอ ก็จะคอยบรรเทาไปได้แต่แน่นอนมันมีค่าใช้จ่ายแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้สำคัญครับถ้าวันนี้ได้เงิน 20,000 บาทไปน้องเรจะเอาไปทำอะไรครับ
ให้คุณแม่ค่ะ
ให้คุณแม่
ใช่ค่ะ
ไม่ให้ตัวเองเลย
ไม่ค่ะให้คุณแม่อย่างเดียวเลย
ให้คุณแม่ก่อน ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับนี่คือเรื่องราวน้องเรครับ ขอเชิญนักสู้ฝันอีก2ท่านนะครับมากลางเวทีเลย
กติกาช่วงสุดท้ายของการแข่งขัน หัวหน้าทีมจะถูกเปลี่ยนบทบาทให้เป็นกรรมการตัดสิน เลือกผู้ชนะจากการแสดงที่ดีที่สุด ร้องดีที่สุด ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่หากคะแนนของกรรมการไม่เป็นเอกฉันท์สิทธิการโหวตผู้ชนะจะตกไปอยู่ที่ผู้ชมทั้ง 100 ท่าน ในสตูดิโอทันที
เอาละครับขอให้ทั้ง3ท่านโชคดีวันนี้พวกคุณสุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับไปที่คุณเกรซก่อนเลยครับแน่นอนครับวันนี้คุณจะต้องเลือกแล้วนะครับว่าผู้ชนะประจำสัปดาห์และเหมาะสมที่สุดที่จะคว้าเงินรางวัล 20,000 บาทไปคือใครครับ เปิดครับ เลือกน้องจิวนะครับ ทำไมครับทำไมถึงเลือกน้องจิวครับ
มันยากจริงๆอ่ะมันแค่ดีคนละแบบ บอกตรงๆว่าจิวอยู่ทีมเกรซแล้วเขาทำได้ดีกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำค่ะแล้วมันเป็นอะไรที่ Amazing สำหรับเกรซเพราะเด็กอายุ15ให้คะแนนในเรื่องความน่าทึ่งก็แล้วกัน
ขอบคุณมากครับคุณเกรซครับ ท่านต่อไปนะครับพี่เป็กกี้ครับเอาละครับคำถามครับวันนี้พี่เป็กกี้จะเลือกใครครับ เปิดครับ เลือกน้องตั้มครับ ทำไมครับ
ตั้มเนี่ย สะกดตอนร้องนะ สะกดน้ำเสียงออกมาได้หวาน หวานดังที่ตั้งใจไว้ ถือว่าทำได้ดีมากวันนี้ในส่วนของตั้มตั้มทำได้ดีถูกใจค่ะร้องเพราะ พี่เลือกตั้มค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เป็กกี้ครับ เอาละฮะการตัดสินทั้งหมดจะตกอยู่ในมือพี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำถามครับวันนี้พี่บอลจะเลือก
ครับผม
ใครครับ
แพม
เปิดครับ เลือกน้องเลนะครับ <laughs> ทำไมครับ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรว่าคุณสามคนแตกต่างกันยังไงคุณสามคนดีเหมือนกันหมดคุณสามคนเก่งเท่าเทียมกันหมดต่างคนต่างมีลูกทีมที่ดีอะ ใช่ป่ะเราก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยผมก็ต้องให้คะแนนลูกทีมของเราที่เขามีความสามารถ
ครับ
มีความสุดยอดในตัวเอง และสิ่งสำคัญ สุดท้ายนี้ เป็นหน้าที่ของ เพื่อนๆผม
เพราะฉะนั้นตามกติกาครับสิทธิ์ทั้งหมดนั้นจะตกไปอยู่ในมือของน้องๆทั้ง100ท่านในห้องส่งเพราะฉะนั้นคำถามครับ สำหรับคุณผู้ชมทั้ง100ท่านในห้องส่งในค่ำคืนนี้นั้นใครคือผู้ชนะประจำสัปดาห์ครับ เปิดครับน้องจิวครับ และน้องจิวนั้นรับเงินรางวัลไปเลยครับ 20,000 บาท สำหรับน้องตั้มและน้องเรนะครับจะได้รับเงินรางวัลปลอบใจไปท่านละ 5,000 บาทครับ ทั้งสามท่านสุดยอดทุกๆคนเลยขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับและขอบคุณมากครับนะฮะที่มาร่วมรายการกับเรานะครับขอบคุณมากครับทั้งสามท่าน และขอขอบคุณนะฮะสำหรับกำลังใจดีๆจากน้องๆวิทยาลัยเทคโนโลยีมีนบุรีโปลีเทคนิคครับขอบคุณครับ สิ่งสำคัญครับคุณผู้ชมครับถ้าเรามีฝันแล้วทิ้งเอาไว้ที่บ้านฝันนั้นจะหายไปตามกาลเวลาแต่ถ้าคุณกล้าฝันของคุณจะเป็นความจริงในรายการจันทร์พันดาวแห่งนี้วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ